นี่ค่ะพี่น้อง โรงเพิ่นอันไหน คลังเพิ่น คลังเหล็กเพิ่น หม่องอยู่หม่องเซา ทุกหม่องทุกบ่อน หม่องอัดบั้งไฟก็มีพะนะ ที่อัดบั้งไฟ อันนี้จะเป็นคลังเหล็ก วัสดุก่อสร้างมีทุกอย่างเลยค่ะ มีฮอดหม่องอัดบั้งไฟพร้อม เพิ่นก็สิมีสาขา <coughs> แต่กี้เพิ่นก็หม่องเพิ่นเฮ็ดทีแรกก็สิบ่ใหญ่โตมโหฬารปานนี้ดอก แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ขยับขยายสาขาออกมาอีก เป็นมาซื้อที่หม่องใหม่ เพิ่นรวย เพิ่นขาย เพิ่นก็เลยมาซื้อหม่องใหม่ เพิ่นก็มีทุกอย่างบัดนี้ ต้องเฮ็ดสู่อย่างพี่น้อง หม่องบล็อกเฮ็ดเสา มีฮอดที่อัดบั้งไฟ ที่อัดบั้งไฟก็มี เออ ดีเว้ย กิจการเพิ่นรุ่งเรืองเหลืองเหลี่ยม ไปดูสระหรือยังอำนาจ ปลาเนี่ย โอ้ ไม่ธรรมดา นี่นาง ไปดูแล้ว เอาอันเมื่อกี้นี่ เอาอาหารไปหว่าน มีแต่ปลาดุกตัวละ 2-3 นิ้วเนี่ย
มันขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ ทอดพอดีพอดี
ว้า
ถ้าแบบนั้นน่ะ
กินเลย
กินอยู่
ไปดูเฉยๆ ไม่ดูอ่านกินพ่อ
ไม่ ถ้าแบบนี้น่ะ กินอยู่ ไม่ใช่ปลาดุกตลาดเด้
อ๋อ
ถ้าปลาดุกบ้านเราน่ะกิน
เขาไม่ได้เลี้ยงหัวอาหาร เขาเลี้ยงเศษพวกไอ้อาหารที่
ให้อยู่ ให้หัวอาหารอยู่ แต่ว่าไม่ให้บ่อยอะ เลี้ยงแบบธรรมชาติไหม ใช่ เขาจะขึ้นมาเป็นหมู่เป็นฝูงเลย เยอะแยะเลย
อึ่งไข่
อึ่งไข่ โอ้ สัตว์สาวาสิ่งพี่น้องเอ้ย อึ่งไข่ เอามาใส่ขี้ดินไว้
ตัวนี้ตายหงายท้อง แค่แวสองตัว อันนี้มันกำลังไข่
เพิ่นปลานิลกะหลาย ปลาดุกกะมีทุกปลา มีทุกปลาเลย ยังว่า โอ้ย ออนซอนหม่องเขาเจ้า อัน มันมีสถานที่กว้างขวาง
บ้านน็อกดาวน์ก็มี
นี่ค่ะ พุ่นละข้างทางไปทางพุ่นละ
บ้านน็อกดาวน์เพิ่นว่าติ มันไปซื้อที่ไว้อีก
มันอยู่ฝั่งนู้น
สถานที่หม่องซักผ้าซักแพรก็สบายสบาย ฝ่ายทางครัว แม่บ้านแม่ซอง เอ้า มาเหมิดไปนี่ แม่บ้านมาเหมิดไป มาหมดทุกคนหรือยัง นี่บ่ลูกสาว
บ่ค่ะ
อยู่ทางหน้าเพิ่นขายของ
อ๋อ
ขายของ ขายของเป็น
อันนี้แม่นหยังคะนี่ ต้มไก่แต่เมื่อคืนนี่
ต้มไก่
อ๋อ เอาบักหล้าน้อยนี่หัวแต่ออกมากินข้าว
เห็นบ่ เห็นป้าบ่
เห็นแล้ว โอ้ย บ่บอกแต่มื้อวานนี่ คันบอกแต่มื้อวานก็สิเอาปลาดุกมาทอดน่ะ ทอดปลาดุก
ตายแน่ป้าอยู่ในนั้น แบบปล่อยธรรมชาติ
บ่ มันปล่อยธรรมชาติกินอยู่ คันตลาด คันตลาดเนี่ยบ่กินเลย
ปล่อยธรรมชาติเป็นบ่อดินมัน
เอามาทอดกินกับตำบักหุ่ง
กินข้าวก่อนได้มีแต่ข้าวแล้วล่ะเด้
ไปดูปลาละอ่าน
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้จักโมงแล้ว เดี๋ยวนี้จักโมง
3 โมงแล้ว
3 โมง
จะ 3 โมง
มากินข้าวเดี๋ยวเฮาอัน
15 นาที 3 โมง
บ้านนั้นนะ เปิดพัดลมใหญ่ไว้นั่งนี่ในละ
โอ้ เย็นอยู่ดอกธรรมชาติ
กินข้าวนะ
ใกล้เสร็จแล้ว 12 นาที ค่อยปั่นข้าว
เฮ็ดฮอดหม่องอัดบั้งไฟพี่น้องเอ้ย ธุรกิจลาวจะเป็นโพดโพบักโม่บักแตง
ตอนแรกมันเสร็จแล้วแหละ เราไม่รู้ระบบมันไง
เออ
แม่บ้านเขาก็ไม่รู้ เขาไปกดมันเลยเริ่ม
ต้มไก่ไว้เนี่ย
บ่ อีหยังปั่นผ้าอำนาจบ่
แม่น ผ้าหนู ผ้าเรา เราบ่ปั่น แม่หนูถามแล้วสิปั่นให้ บ่ปั่น
คือบ่ปั่น
เอาจานมาตัก
เจ้าของบ้านแม่ใหญ่ไพลาวก็สิไป ลาวสิไปงานแต่งบ่ สิไปงานแต่งบ่
บ่
เจ้าน่ะ
บ่ได้ไป งานแต่งมื้อนี้งด อันนี้บ่ได้ไปแล้ว ให้สองคนนั่นไป เพิ่นก็บอกอยู่ ก็เลยว่าเดี๋ยวสิ
ไปแน่ แม่มากินข้าว
ไปจังไดล่ะ อันลูกหลาน เอาข้าวเหนียวอยู่ในนี่
กินแต่ข้าว กินแต่ข้าว
เจ้าไป
ตื่นขึ้นมาก็กินแต่ข้าวพี่น้องเอ้ย ธรรมดา เวลา 11 นาฬิกาเที่ยงพู้นแล้ว กินก็ได้ ก่อนสิเดินทางพี่น้อง เพิ่นว่ากินข้าวก่อนพะนะ กินข้าวก่อน แม่ใหญ่ไพสิไปทางไหนน้อมื้อนี้น้อ สิไปแก๊งไหนน้อมื้อนี้ <laughs> ทุกคนทำงานตามหน้าที่พี่น้อง ตื่นขึ้นมาเขาเจ้าบ่ได้อยู่ซื่อๆ คือเฮาเด้ เขาเจ้าบ่ได้อยู่ซื่อๆ คือเฮาเด้ ตื่นขึ้นมาหั่น ไปเบิ่งอาหารการกินเหมือนสิมีหยังกิน ไปดูอะไรกินกัน ส้มปลา ทอดปลา
หน่อยเอามางุ้มไปดู
ส้มปลาทอดปลา
มาเมลั่นไสลานนี่พ่อใหญ่พุ่น เขาย่างอยู่พี่แม่ตักมาแล้ว
ข่อยนั่งใกล้พัดลมบ่ได้มันใกล้พัดลมโพด เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้เมนูผัดหมูป่า
ต้มไก่
อันนี้เมนูส้มปลา
ต้มไก่นั่นนั่น
แล้วก็ต้มไก่ เรามากินด้วยกันเลย
เอาอันนั้น
ข่อยก็สิกินข้าวเหนียวพู้นแหล้ว ข้าวเหนียวส้มปลาคือเก่าล่ะข่อย
เอาอันงุ้มไปหันก็ได้เวลาบ่พอ บ่เป็นหยังเดียว
เอามากินด้วยกัน
มากินด้วยกันเลย ตื่นขึ้นมาต้องทำงานทุกคน งานคือเงินเงินคืองาน แซ่บๆอำนาจหมูป่าผัดหมูป่าผัดเผ็ดหมูป่าพะนะไม่ใช่ไผ่เราผัด เอานี่ข้าวเจ้า
จะกินข้าวเจ้า แหมเมื่อกี้
แม่จะกินข้าวเหนียวกินกับส้มนี่ แม่จะกินกับส้ม
แม่กินข้าวเหนียวใช่ไหม
ใช่ มาพี่น้องอาหารหลายอย่างไม่ใช่ไผ่กับมากินน้ำกันเด้
ทอดหมูทอดหมู
ทอด เนื้อ
อันนี้ทอดเนื้อ
เนื้อ
อาหารหลายอย่าง
อัดตู้ไว้อันนี้เนื้อแต่งงานอยู่บันดาลพุ่นเด้
ส้มปลา
แต่ว่าอัดตู้ไว้มันหลายเลยในนั้น
เอาบักพริกหน่วยมาแน่แม่ใหญ่ลุง บักพริกหน่วย บ่เอาไว้ทั้งนั้นล่ะอันนี้เอามาใหม่
ครับ
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้า กินแล้วเราก็จะเดินทางขอบคุณเจ้าภาพวันนี้นะคะ ที่มีอาหารทำให้เราได้อยู่ได้กินกัน กินแล้วก็จะเดินทางไปที่ อะไรนะนครราชสีมาพะนะ เอาพี่น้องขอบคุณค่ะโพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดเบิ่นยามมื้อเช้า เบิ่งแล้วให้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งมากะลงช่องครัวลำเพลิน ไปก่อนเด้อค่ะกินข้าวก่อนมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อย่างนี้ไป
สวัสดีค่ะ